สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม ก็วันนี้เดี๋ยวมา test เกม ROV แพชใหม่ล่าสุดนะครับ บน หัวเว่ย วาย เก้า ปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันยังลื่นหรือเปล่า Kirin เจ็ดหนึ่งศูนย์ นะครับ กับ จี พี ยู Turbo ซี พี ยู Kirin เจ็ดหนึ่งศูนย์ นะครับ ถ้าเทียบกับฝั่ง Android ณ ตอนนี้มันน่าจะอยู่ที่ประมาณซีรีส์ หกหกศูนย์ ผมไปดูคะแนนนะ อ้างอิงมาจากคะแนน AnTuTu หรือว่า อ้างอิงมาจากในเว็บไซต์ต่างประเทศนะครับ ที่เขาวัดผลกันนะครับ ตั้งค่าปรับสุดของรุ่นนี้นะครับ ไม่ได้เปิดการแสดงผลขั้นสูงมากนะครับ อย่างอื่นเปิดเข้าโค้งแล้วก็ เปิดโหมด frame rate สูงไม่ได้นะครับ ตัวนี้มันราคาเปิดตัว หกพันเก้าร้อย เลยอะทุกคน แล้วก็ตอนนี้มันราคาแค่ สองพันสี่ร้อย เอง มือสองนะครับ ไม่เกิน สามพัน บาท เอามาใช้งานทั่วไปเล่นเกมพวก อาร์ วี Free Fire ก็ยังโอเคอยู่ยังไหวนะ แต่ว่าส่วนมากผมไม่แนะนำให้ปรับปรับสุดนะ ปรับสุดอาจจะมีอาการกระตุกบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวไปลองเล่น ให้ดูแล้วกันนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ผมบอกหน้าจอผิดสเปคผิดเนี่ยขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อนๆน้องๆพี่ๆด้วยนะครับ เป็นหน้าจอ หกจุดห้า นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอ Full เอช ดี นะครับ แรม สี่ รอม หกสิบสี่ กิก ซี พี ยู เนี่ยเป็น Kirin เจ็ดหนึ่งศูนย์ นะครับ จี พี ยู Turbo นะครับ ของค่ายมะลินะครับ แล้วก็ แบตเตอรี่ สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับผม คือราคาตอนนี้มือหนึ่งอยู่ที่ประมาณ สี่พันเก้าร้อย นะครับ มือสองก็ประมาณ สามพัน หรือไม่เกิน สามพัน บาทเนี่ยน่าซื้ออยู่นะครับ frame rate เนี่ยจะได้ประมาณ สามสิบ frame rate นะครับ เพราะว่ามันเปิด หกสิบ frame rate ไม่ได้นะครับผม แล้วก็เปิด การแสดงผลได้แค่ขั้นสูงนะครับ อย่างอื่นก็เปิดได้สุดนะครับ ภาพกราฟิกก็สวยๆประมาณนี้เลยนะครับ โอ้โหลูบู ลูบูครับผมเรียบร้อย เรียบร้อยไปหนึ่งกริวนะครับ เอาตัว carry มานี่แวนรู้สึกแปลกๆนะทุกคน แวนรู้สึกแปลกๆนะครับผมว่าน่าจะบอดแน่เลยอ่ะทุกคนดูดิ ผมว่าน่าจะบอดนะครับ แต่ลูบูไม่แน่ใจน่าจะคนหรือเปล่า ไม่ใช่นี่มาเลยครับ เนี่ยผมมาเล่นตาที่สองนะแล้วก็ผมไปลองเล่นมากับคนปกตินะครับมันก็เล่นได้ดีอยู่แต่ว่าปรับสุดถ้าเล่นนานๆอ่ะไม่ไม่ไหวนะครับมีอาการกระตุกบ้างหรือแหลกนิดๆนะครับผม แต่ถ้าเล่น อ่าวันหนึ่งประมาณตาสองตาก็ยังไหวอยู่นะครับ แล้วก็แนะนำให้ปรับเล่นแบบกลางๆนะครับ ปรับกลางๆหรือปรับต่ำสุดก็เล่นได้สบายๆนะครับ อาร์ วี เป็น Android เก้า แล้วก็ อี เอ็ม ยู ไอ เก้าจุดหนึ่ง อัปเดตมาใหม่แล้วเครื่องค่อนข้างร้อนนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับร้อนมาก หน้าจอมันใหญ่ดีอะ หกจุดห้า นิ้วนะครับเป็นหน้าจอ Full เอช ดี อะ มือถือ สองพัน ไม่ได้หน้าจอ Full เอช ดี นะแต่ว่ามันก็เป็นมือหนึ่งนะครับแต่ตัวนี้มันเป็นมือสองนะ คือบอกเลยว่าโคตรคุ้มอ่ะ สองพันสี่ร้อย นะ หน้าจอก็สวยดีนะครับรอยบาทนี่ก็ปิดได้นะครับถ้าเกิดว่า เราไม่ชอบรอยบาทนะครับแต่ถ้าเกม อาร์ วี หรือบางเกม ไม่แน่ใจว่ามันปิดได้หรือเปล่านะ สรุปแล้วมันบอทหรือคนวะเนี่ย ผมผมว่าลูบูน่าจะคนนะแต่อาจจะเล่นไม่เก่งนะครับ เพราะว่าตาแรกผมมันจะสุ่มเจอบอทของวันอ่ะเอ้ยตาแรกๆของวันอ่ะมันจะสุ่มเจอบอทไงแต่แต่เนี่ยผมมาเล่นตาที่สองนะครับแต่คิดว่ามันน่าจะมีบอทแล้วก็คนนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวมาลองเล่นให้ดูแล้วก็เล่าให้ฟังแล้วกัน ซึ่ง frame rate อ่ะก็จะอยู่ที่ประมาณสามสิบนะครับถ้าเล่นแบบ ตีปกตินะครับหรือตี monster ตี creep ป่าอะไรเงี้ยนะครับยี่สิบเก้าอาจจะลงไปบ้างยี่สิบเก้าอ่ายี่สิบแปดแบบนี้นะครับแต่ถ้าเล่นแบบบวก ห้า วี ห้า หรือบวกหนักๆหน่อยนะครับก็ค่อนข้าง drop อยู่นะครับผมซึ่งที่ผมดูก็ประมาณไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ยี่สิบหก frame rate ประมาณนี้ นะครับแล้วก็ผมใช้เน็ตสี่เมกเดือนละสองร้อยบาทเลยนะครับถ้าปรับสุดนะครับแต่ถ้าปรับต่ำเนี่ยสามสิบ frame rate แบบลื่นๆนะครับ ซึ่งใครที่อยากจะเปิด หกสิบ frame rate กับรุ่นนี้นะครับ ก็ไปใช้แอปจีนได้นะครับ แอปจีนหรือว่า วิธีที่เขาสอนใน YouTube อ่ะ เปิด หกสิบ frame rate นะครับ มันก็มีอยู่
Legendary! Enemy double kill! Legendary!
เกียรติยศแห่งนินจา คือการรักษาคำ
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower. Legendary!
ผมวันนี้ก็มาทดสอบมาลองเล่นกับ อาร์ วี นะครับบน Huawei วาย เก้า สองพันสิบเก้า นะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถ้ามาเล่นปรับกลางๆ ปรับต่ำนะครับ ไม่ได้เน้นในเรื่องของกราฟิกนะครับ เน้นในความลื่นประมาณนี้ก็ยังไหวอยู่นะครับ กับ Kirin เจ็ดหนึ่งศูนย์ แล้วก็ GPU Turbo นะครับ ซึ่ง ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ผมแนะนำให้ซื้อไม่เกิน สามพัน บาทนะครับ มือสองนะครับ ส่วนมือหนึ่งอ่ะผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ ผมแนะนำให้ซื้อรุ่นอื่นดีกว่า คือการใช้งานเนี่ยถ้าใช้งานทั่วไปเล่นเฟซเล่นไลน์ดูหนังฟังเพลงอันนี้จริงๆมันก็คุ้มนะรุ่นนี้กับราคาเนี้ยเพื่อนๆ สองพันสี่ร้อย อ่ะแล้วสภาพยังดีอยู่เลยสภาพยังสวยนะครับที่ผมซื้อมานะครับเครื่องที่ผมใช้มาก่อนหน้าเนี่ยก็ยังเล่นเกมได้ดีอยู่นะครับพออัปเดตใหม่ Android เก้าเงี้ยมันก็มีความร้อนขึ้นมาประมาณหนึ่งนะครับไม่เหมือนเมื่อก่อนอะเมื่อก่อนที่ออกมาใหม่ๆนะช่วงที่มันยังเป็น อี เอ็ม ยู ไอ หรือ Android แปด นะครับ เรียกว่าความร้อนน้อยมากนะครับหรือจัดการความร้อนได้ดีเลยนะครับแล้วก็รุ่นนี้เรียกว่าเป็นยอดฮิตรุ่นในตำนานเลยแหละนะครับ เปิดตัวมาปี หกสิบเอ็ด นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ปี หกสิบสี่ และ สองถึงสาม ปีคือคือตอนนี้ราคามือสองมันก็ถูกลงไม่เกิน สามพัน บาทบอกเลยว่าน่าซื้อนะมันก็ดีกว่ามือถือ Android ที่เปิดตัวมาใหม่อยู่หลายรุ่นอยู่